เย้ สวัสดีครับผมสกายครับผม
สวัสดีครับ ผมนานิครับ
และแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงตอบปัญหาจากทางบ้านนะครับ คุณคนนี้นะครับเขาถามมาว่าช่วงนี้เพื่อนไม่ค่อยตอบไลน์ควรทำยังไงดีครับ
โทรไปเลยครับ ยังรับไม่รับว่ากันอีกทีแต่โทรไปเลยครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะครับถ้าเพื่อนไม่ตอบเราก็ต้องไม่ตอบกลับมันคือการแก้แค้นครับเลือดมันต้องล้างด้วยเลือด
คำถามจากคุณติ๊บนะครับ
ขอเทคนิคจากคุณนานิและคุณสกายขอเทคนิคที่ทำให้เพื่อนสนิทกันไวๆ
ขอแนะนำคุณติ๊บนะครับ ก็เปิดใจคุยกับเพื่อนไปเลยครับ คุยทักทายไปเลย เราเลือกสนิทกับเขาก่อน แต่ถ้าเขาไม่อยากสนิทกับเราก็ว่ากันอีกทีครับ ขอให้คุณติ๊บสนิทกับเพื่อนไวๆนะครับคำถามที่3ครับ จากคุณโกโก้นะครับคุณจอร์จเหรอครับ
จอร์จ คุณจอร์จครับอันนั้นมันข้อที่4ครับคุณโกโก้
คุณจอร์จ อ๋อขออภัยด้วยครับ หนูตื่นสายประจำเลย เลยอยากได้เสียงพี่สกายกับพี่นานิเป็นเสียงนาฬิกาปลุก
เขาถามถูกคนแล้วครับเพราะเสียงพวกเราเนี่ยมันน่าจะชวนให้หลับมากกว่า
ครับ คุณจอร์จไม่ตื่นทำไงดีคุณสกาย
ตื่น
จะไปไหมโรงเรียนเนี่ยจะทำงานไหมฮะ
จะไปไหมต้องที่จะทำงานไหม คืออะไร
ตื่นครับตื่น
ตื่นครับ คุณโกโก้ครับคุณโกโก้เขาถามมาว่า คิดยังไงกับแฮชแท็ก
คิดยังไงกับแฮชแท็กอิมินาสกายนานิ
สักกาเลนะ
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ create ดีครีเอทีฟ
Creative ครับผม Create ดีครับ
ผมว่ามันก็สนุกดีตลกดีน่ารักดีครับ ก็ขอบคุณที่คิดอะไรให้พวกเรายิ้มแย้มให้พวกเราตลกตลกครับ
ครับ คำถามต่อไปจากคุณ
ทิฟฟี่
ทิฟฟี่นะครับ
คุณทิฟฟี่นะครับทิฟฟี่รักเดียวใจเดียวนะครับ
คุณทิฟฟี่โอ้โห
ชื่อเขา
ลายมืออ่านไม่ค่อยออกนะครับคุณทิฟฟี่ผมขอ
คุณทิฟฟี่รักเดียวใจเดียวนะนี่ครับ
อ่านใกล้ๆหน่อยนะครับ
ทะเลาะกับแฟนเรื่องอะไรไม่รู้
แฟน
จะกินอะไรทำยังไงให้เขาหายงอน
หายงอนโอ้โหนี่เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะครับ
เป็นปัญหาโลกแตกเลยครับ ถ้าเป็นคุณสกายอยากแนะนำคุณทิฟฟี่รักเดียวใจเดียวจะทำยังไงครับ
ไม่เป็นผมจะโหลดแอปพลิเคชันมาครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีแอปที่เลือกว่าจะกินอะไรดีอย่างเช่นชาบูเบอร์เกอร์แซนด์วิชเนี่ยครับมันก็จะหมุนวงล้อแล้วก็กดให้เลย
ชวนแฟนของคุณทิฟฟี่ไปกินอาหารที่เขาชอบดูก็ได้เผื่อมันจะทำให้เขาหายไวขึ้น
ครับก็ผมเป็นผมเลี้ยงข้าวเขาเลยครับ
เราอาจจะต้อง
เลี้ยงข้าวเขา5 วัน
ใช่ส่วนวันที่เหลือให้เขาเลี้ยง
ถูกต้องครับทั้งชีวิตครับ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับคุณทิฟฟี่สวยไม่สั่ง
โอเคครับข้อที่6ครับจากคุณเลยครับคุณสกาย
เดี๋ยวคุณโมโมครับถามว่าถ้าเรา move on ไวเราผิดหรือเปล่า
ผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราออกแนวให้ความปรึกษาเรื่องความรักแต่ละ
ไลฟ์โค้ชอะ
เป็นไลฟ์โค้ชนะขออนุญาตนะครับคือจริงๆมันไม่มีอะไรผิดถ้าเรา move on ช้าก็ไม่ผิดเพราะเราดันรู้สึกกับใครสักคนเยอะแต่ถ้าเรา move on ไวแปลว่าเราดันรู้สึกกับคนสักคนน้อยแล้วเหมือนรู้สึกกับไอ้คนนั้นแบบความสัมพันธ์แบบ ถดถอยแล้วรู้สึกว่าเรารักตัวเองละไม่ผิดครับไม่ผิด
ตอนนี้หน้าพี่ข้างหลังก็ถดถอยเหมือนกันครับ
ครับอันนี้จากคุณ
คำถามต่อไปจากคุณเลยครับ
พรุ่งนี้กินอีไลดีคุณสกายครับคุณจุบุไม่ชอบกินช็อกโกแลตแต่ชอบกินช็อกโกแลตที่ แช่แข็ง นี่นะครับโอเคครับคุณสงสัยคุณจุบุอาจจะต้องกินช็อกโกแลตนะครับ
คุณสกายเหนื่อยมากครับคุณสกายเหนื่อยมากครับตอนนี้
โอเคครับคุณจูบุนะครับผมแนะนำให้คุณจูบุไปกินชาบูแล้วกันครับผมรู้สึกว่าชาบูมันมีน้ำรสชาติให้เลือกเยอะก็จะมีทั้งหม่าล่า
น้ำ original น้ำต่างๆน้ำดำน้ำขาวอะไรเงี้ย
ครับชาบูมัน healthy ดีครับ
แล้วแถมจะมีเนื้อ
มีหมูอะไรเงี้ยมีผักมีสังสรรค์หลายอย่างที่สามารถมารวมกันได้
ผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมีของหวานด้วยใช่ครับ
Wonderful ครับผม
คุณนกก็ถามว่าถ้าคนเราไม่ต้องนอน8ชั่วโมงจะเอาเวลา8ชั่วโมงไปทำอะไรน่าจะต้องไปลองดูซีรีส์ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับใครที่ดูแล้วก็ดูซ้ำอีกได้ครับเพราะว่าอยากเก็บรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับเราจะโฟกัสแค่ตัวละครนี้แต่ไม่ทันโฟกัสอีกตัวละครก็ไปดูได้นะครับคำถามต่อไปครับ
คุณชะเอมนะครับ
จากคุณชาเอมนะครับคุณชาเอม ชาเอมรัก High School Frenemy นะครับโอเคครับ
เขาถามว่าทำไมต้องดูซีรีส์เรื่อง
ทำไมต้องดูซีรีส์เรื่อง High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับให้คุณสกายโปรโมทเลยดีกว่าผมรู้สึกว่าคนนี้เขา
High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรู ครับ
ชอบจริงๆ
คุณเจเอมเหรอครับ
คุณชาเอมใช่ครับ
ครับผม อ้าวไปครับคุณอันนี้
อย่างแรกเลยก็คือเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับเข้มข้นแบบว่า รสชาติมีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างแบบ
เหนียวแน่นเหนียวแน่นมีนุ่มนวลมีเข้มแข็งมีอ่อนโยนมีรสเผ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมีความเศร้าความทุกข์ความ
ทำให้ทุกคนยิ้มโดยไม่รู้สาเหตุและความหลักๆเรื่องนี้ก็คือพวกเรามาเสนอความเป็นมิตรภาพที่ถูกต้องนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูความเป็นมิตรภาพที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ถูกเลย
ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราสองคนอะเล่นในซีรีส์ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูเป็นยังไงทำไมถึงต้องดู <laughs> เพราะฉะนั้น ลองไปดูครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยตอนเนี้ยแตกต่างกันมากแต่ว่าในเรื่องจะเป็นยังไงนั้นลองไปดูครับรับรองว่าโดนใจแน่นอน
ขอบคุณคร
ครับก็ขอบคุณที่ดูพวกัเรานะครับก็ทุกอย่างเป็นความบันเทิงนะครับขอให้ทุกคนสนุกครับขอบคุณครับ
บ ภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ